คุณเคยได้ยินเรื่องของยูนิคอร์นแห่งท้องทะเลไหมคะ สัตว์ประหลาดในตำนานที่แท้จริงซ่อนตัวอยู่ใต้ผืนน้ำแข็งแห่งอาร์กติก ใช่แล้ว เรากำลังพูดถึงนาร์วาล สัตว์ทะเลที่ลึกลับและน่าหลงใหลที่สุดในโลก นาร์วาลคือวาฬชนิดหนึ่งที่มีงายาวแหลมคม ซึ่งสามารถยาวได้ถึง 3 เมตร แต่เดี๋ยวก่อน นั่นไม่ใช่เขาที่เหมือนยูนิคอร์นหรอกหรือ ความจริงแล้ว นั่นคืองาแท้ๆ ที่เป็นฟันหน้าอันทรงพลังที่งอกออกมาจากปากของพวกมัน งานนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อการต่อสู้นะคะ แล้วมันมีไว้ทำอะไร นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่างาของนาร์วาลอาจใช้ตรวจจับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ และความเค็มของน้ำทะเล หรือแม้กระทั่งสื่อสารกับนาร์วาลตัวอื่นๆด้วย นาร์วาลอาศัยอยู่ใต้มหาสมุทรอาร์กติก ซึ่งเป็นพื้นที่หนาวเย็นและท้าทาย แต่พวกมันก็เป็นนักล่าที่ชาญฉลาดใช้โซน่าเพื่อการค้นหาปลาหมึกและเหยื่ออื่นๆใต้ทะเลลึก แต่สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือ นาร์วาลเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ลึกลับที่สุดในโลก พวกมันหายากและอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่มนุษย์เข้าถึงยาก นี่แหละยูนิคอร์นแห่งท้องทะเล ผู้พิทักษ์แห่งน้ำแข็งอาร์กติก นาร์วาลคือสิ่งมหัศจรรย์ที่ธรรมชาติสร้างขึ้น ถ้าคุณหลงใหลในธรรมชาติและความลึกลับของโลกใต้ทะเล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ